โอ้หิมะตกนะ เฮ้ ผม ยกทะเลก็ได้ วันนี้ออกมาเดินเล่นนะหิมะตกแรง ค่ะ หิมะตกแรงมากเลยครับ นี่ตกแรงด้วยหิมะตกด้วย นี่ออกมาเดินเล่น เดี๋ยวจะไปงานกับของเพื่อนๆแล้วนะคะ เดี๋ยวก่อน เย็นนะเนี่ย หิมะตก รู้ไหมว่า หิมะมันเป็นแบบไหน เดี๋ยวดูนะ อืม เห็นไหม โอ้ย หิมะตกแห้งพี่น้องเลย มันยังเลยนะ เบิ่งดู ข้ามถนนไปกัน นะจ๊ะ เดี๋ยวจะได้รู้ คือเย็น หิมะตกแห้งหลาย กำลังสิย่างเข้าไปในบ้าน พักของหมู่ล่ะ ดูค่ะพี่น้อง มือแข็งแล้ว